ขอเชิญน้องเบอร์2นะคะพรรค พิทักษ์ศรีพิสัยนะคะ ด้านบนเวทีค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวฟ้าเหลืองทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราพรรคพิทักษ์ศรีพิสัยเบอร์2ขออนุญาตแนะนำตัวต่อทุกคนค่ะ โดยเริ่มจากผู้ลงสมัครประธานสภานักเรียนของเรา
ครับสวัสดีพี่น้องชาวศรีวิสัยทุกท่านครับผมนายมณฑลดีสมผู้ลงสมัครประธานสภาครับ
สวัสดีนะครับผมชื่อนายภคพลวรวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อภพนะครับเป็นรองประธานฝ่ายชายครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาลีลีดมอุ่นดี ผู้ลงสมัครรองประธานสภานักเรียนหญิงค่ะ สโลแกนของเรานะคะ คือยุติธรรมเสมอภาคมองการไกลค่ะ ต่อไปเรามาดูนโยบายที่น่าสนใจของพรรคเรากันเลยค่ะ
ครับในส่วนของนโยบายของเราครับจะมีการจัดประกวดการออกแบบเสื้อกีฬาสีประจำปีครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องเหรียญครับผมเราจะทำเหรียญเป็นเหรียญเชิดชูเกียรติพิเศษเนาะให้กับคนที่สามารถมีผลการเรียนที่ดีได้ในการจบปลายภาคนั้นๆครับผม
ครับแล้วก็จะเป็นการเสนอให้มีการออกแบบสมุดที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันให้เปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ที่ดูดีมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วก็นะครับเราจะประสานให้มีการจัดค่ายวิชาการเนาะสำหรับคนบางคนที่อาจจะมีผลการเรียนที่อาจจะแย่หรืออาจจะดีไม่พอสำหรับคนคนนั้นครับผม
และสุดท้ายนี้ครับจะเป็นการเสนอการเพิ่มหม้อในโรงอาหารครับเป็นหม้อน้ำร้อนนะฮะที่ใช้สำหรับล้างช้อนครับ
จะมีอีกข้อหนึ่งเนาะที่ผมก็รู้แหละว่าหลายๆคนก็อาจจะชอบนะครับก็คือเรื่องของการ จัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ e-sport ครับผมจะเป็นการประสานงานกับคุณครูด้วยซึ่งเกมที่จะใช้แข่งเนี่ยเราจะไม่เลือกให้ครับเราให้ทุกคนโหวตผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะชอบเล่นเกมต่างกันเนาะซึ่งก็จะให้เป็นตัวเลือกของทุกคนครับว่าอยากเล่นเกมอะไรในการแข่งแล้วก็จะมีรางวัลให้ด้วยครับผม
และตอนนี้เราอาจจะยังเป็นเพียงตัวเลือกของคุณ แต่เราหวังว่าในอนาคตเราจะสามารถเป็นตัวจริงของคุณได้ พวกเราพิทักษ์ศรีพิสัยขอเชิญทุกท่านร่วมโหวตเลือกตั้งวันที่ 6 กุมภาพันธ์ เรา ขออภัยค่ะ เรา
เราพร้อมที่จะพาทุกคนไปสู่การเปลี่ยนแปลง หากคุณพร้อมที่จะไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมกับเรา 6 กุมภานี้เข้าคูหาเลือกเบอร์ 2 ครับ สุดท้ายนี้พวกเราพิทักษ์ศรีวิสัยขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ